สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม วันนี้แอดกลับมาแล้วนะครับ มาดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ ที่บ้านลุงก็เงียบนะครับเงียบ เขากำลังทำกับข้าวกันอยู่หลังบ้านนะได้ยิน เขากำลังหิวข้าวกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูแถวบ้านลุงนะครับอือ พากันกำลังจะขึ้นไลฟ์สดกัน เอ้าทั้ง ทั้งสองเครื่องป่ะนี่อีพวกไลฟ์ไลฟ์เราบ่
ค่ะสวัสดีค่ะแอดสายบุญมาแล้วแอดสายบุญไม่ได้เมาส์มอยหอยสังไปไหนมาหลายวัน
อีพวกไลฟ์ได้เราบ่ นี่พวก
เปิดบ้านได้อยู่
ช่องเจ้าไลฟ์ได้ยัง
เปิดมาดู
ฮะ
โอ้ยแม่
เปิดมาดู
เปิดมึงดู
คำใสไลฟ์ก็เจ้า
เปิดดิ
เปิดบ่เป็น
แอดสายบุญ
เปิดนี่เปิดนี่
บ่
นี่
แอดสายบุญไปไหนมา
ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดใช่ไหมตั้งชื่อ
ซื้อยังบัด
เอาอย่างก็ได้
โอ้นึกว่าซื้อเฮาซะดอก
อ่า เอาไหมสวัสดีอ่าเอาง่ายๆกัน
อ่า
ดี ยาม เช้า อืม
อืม
แล้วก็ อันที่ตั้งก็เอาอะไรก็ได้กาแฟกรอบๆก็ได้ แล้วก็ ไม่ได้เลือก อืมวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
อืม
อืมแล้วก็ตั้งตั้งตั้งค่าเพิ่มเติมข้างเอาอะไรได้แล้วตัวนี้
อ่า
ตัวเลือกเพิ่มเติม ตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วก็ การตั้งค่าชั้นสูง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายังมียังยังยังไลฟ์ไม่ได้ผม
ยังไม่ได้บ่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ มันต้องมีอันอัน สร้างรายได้ตรงนี้
ของพ่อตั้งใหม่เหรอของพ่อช่องอะไร
ฮะ
เดี๋ยวของพ่อช่อง
ช่องป้าคำใส
ยังป้าคำใสยังไม่ไลฟ์ไม่ได้
โอ้ของป้าคำใสเมื่อวานก็ไลฟ์นี่
อืม
ตั้งค่าขั้นสูง
อ๋อเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยังสร้างรายได้ไม่ได้
อืม
อ๋อต้องไลฟ์เอาชั่วโมงก่อนใช่
เออ
ที่สายบุญ
ไลฟ์เลยตึง
จักชั่วโมงบ่เนี่ย
สายบุญ แอดสายบุญ
จักชั่วโมง
จักสองชั่วโมงก็ได้
อ๋ออ้าวคือเห็นหน้าพ่อแย่ละบาด
แอดสายบุญ
อืม
อันนี้
แต่ถ้าสด
เราครบสี่คนแล้วเดี๋ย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 ว
โอเค ตึงขึ้นแล้ว โอเคไลฟ์ได้แล้ว เดี๋ยวหมุนติ้วโอเคช่องบางคำใสไลฟ์ได้แล้ว อ่า
โอ้เรียบร้อยบ่เนี่ย
เออสวัสดีสวัสดี เอฟซีทุกท่านล่ะเดี๋ยว
สวัสดี
เอฟ ซี ก็มา โอ้อ่า พอฟื้นไลฟ์ได้ไลฟ์สดได้แล้วนะครับผมตอนนี้
ของพ่อพื้นอีกต่างหากก็คือของแม่
ของแม่ไง
ของแม่ไรเมื่อคืนมันจะตายเมื่อวานวันแรกโอ้
ป้าครับ ใช่ไหม อ๋อไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วนะครับผม
ได้กินได้เยอะ
อ่าสวัสดีครับ
อืมเดี๋ยวพาไปดู
ค่ะอะไรนะ
คนอื่นนะครับที่เขากำลัง กินข้าวกันเสร็จนะครับแล้วเขาก็จะเริ่มไลฟ์กัน อืม เอาพื้นก็ยังตั้งค่าไม่เป็นนะครับ ทางโน้น อ่ายายโจ้นะครับกำลังกวาด อ่ากวาดพื้นทำความสะอาดอ่าหน้าองค์ปู่ปาริจิตกันนะครับผม อืมตอนนี้ก็ บรรยากาศ ก็ร่มรื่นดีนะครับ วันนี้อ่าแดดยังไม่ร้อนแดดยังไม่ร้อน อุ้ย พี่เสือพาไป
ขยับตัวที
สวัสดีครับพี่ทีซี
สวัสดีค่ะ
พี่ทีซี Channel
อ่ะไปไหนมา
ไปหาเห็ดมา เออ
ไปหาเห็ดยังไงไม่เห็นมีคลิปเลย
เอาพี่ไม่ชอบเห็ดเหรอ
ไม่เห็นมีคลิปเลย
โอ้ยมีวันละคลิปผมเอาลงไม่เยอะ
โอ้แสดงว่ากักกักสต็อกไว้ก่อน
ผม ไม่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 มันเขาเรียกอะไรนะตัดต่อทีละคลิปเพราะว่าผมเอาแต่ช่วงที่มีเห็ด ช่วงเดินผมไม่เอา
เออพี่สายบุญไม่อยากได้มะขามเหมือนกันขามมาเริ่มเทิมเลยนะเขาแก่หมดแล้วดูเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย
มะขาม มะขามไม่เอาอ่ะ เออกลัวขี้แตก
นะ
หม้อแบตสาวปานยังไม่ได้เอามาคืนเลย <laughs> ยังยังยัง
ก้านไหม
วันนี้ผมซื้อมาใหม่อีกสองหัว <laughs> ไม่เดี๋ยวผมมันเดี๋ยวมีไอ้นี่ไงไต้อึ่งไง
ซื้ออะไรเยอะแยะ
อ๋อ
ไต้อึ่งแล้วก็
แล้วอึ่งหมดแล้ว
ยังหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วอึ่ง
เออเอฟ
เอาจริงเหรอ
ซีมีคำถามมาแล้วพี่สายบุญไปกับทนายสมเกียรติไปไหนกันงง
รอเขียดน้อย
เขาไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปกับเขา
ไม่ได้ไปนะอ๋อนะพวกนั้นก็ไปกัน
รอเขียดน้อย
อืมรอเขียนน้อยใช่ไหมตอนนี้ บรรยากาศที่นี่ก็อย่างเงี้ย
น้อยกระปาด
เราก็อยู่กันแถวนี้เมาะๆแม่ๆกันแถวนี้นะครับ ส่วนทางบ้านลุงได้ยินว่าลุงทำข้อไก่นะวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่า อ่าเริ่มทำหรือยังนะ
แล้วทุเรียนร้อยลูกคือใครยังไงงง
ไปดูลุงไปดูลุงไปดูลุงทุเรียนทุเรียนร้อยลูกมีด้วยเหรอ
นี่นี่เขาบอกที่ยี่สิบเก้า
อ๋อไม่รู้มันฮะ
ร้อยลูกมาแจกให้กินกัน
เขาไม่ถ่ายเหรอ ใช่ไหมโอ้ตายละทีนี้ อืมเดี๋ยวให้สาวปานส่งไปดูนะส่งไปดู
เดี๋ยวที่ยี่สิบเก้าก็จะได้กินร้อยลูกมาแจกให้กินกันให้หมด
ใช่ไหม ทุเรียนทุเรียนร้อยลูก
หนึ่งร้อยลูกยี่สิบเก้า
อ๋อดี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 จะได้กิน
แล้วพี่จะกินหมดไหมเขาบอกมีปัญญากินก็กินเลยแกะกันตรงนั้นเลย
โอ้ยเย็นแค่ร้อยลูกเอง
อ่า
ผมคนเดียวก็ห้าลูกแล้วอุ้ย
ไม่ได้ว่าเอากลับบ้านนะเราต้องแกะกินตรงนั้นเห็นเลย
ไม่ใช่กินเนี่ย ผมชอบทุเรียนอยู่แล้ว
อ่าร้อยลูกอ่ะแกะกินตรงนั้นเลย
นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวไปดูโอ้เดี๋ยวไปดูคลองน้ำกัน น้ำน้ำแห้งหรือยังไม่รู้
แต่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปดูสัตว์เอ่อเอ่อที่คลองน้ำนะครับ มี มีกบมีเขียดลงวางไข่หรือเปล่า ทางฝั่งนี้ฮะ คืออัปเดตล่าสุดที่บ้านลุงนะครับ โอ้น้ำยังเยอะเหมือนเดิมนะครับอืม มีเสียงกบมีเสียงเขียดด้วย นะครับผม มีตรงมีน้ำเหมือนเดิมนะฮะโอ้ตอนนี้ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับหญ้าอ้อยต่างๆที่ปลูกไว้นี่ ร่มรื่นแล้วนะฮะ เขียวขจีเลยนะครับผม โอ้ โครงการที่ลุงเขา นะครับผมแล้วก็ ทางกำนันเขามาช่วยขุดลอกคลองนะฮะ แต่งตกแต่งให้สวยนะฮะ พูดดีมากครับดีมากสวยสวยสวยครับสวยตอนนี้ กลายเป็น วังใหญ่สวยงามมากฮะตอนนี้น้ำยังไม่ใสนะฮะเพราะว่าเพิ่งฝนใหม่นะฮะ ครับครับผม มีเครื่องไหนคะ โทรศัพท์มีสามเครื่องค่ะ อ๋อแต่ผมโทรได้เครื่องเดียว จ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โทรจ้ะ โอ้เนี่ยครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำข้างนอกนะว่า เดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวค่อยโทรแป๊บนึงเดี๋ยวผมไลฟ์วิดีโอเสร็จก่อน พอดีเครื่องนี้ใช้อยู่พอดี ครับผมเดี๋ยวไปดู วัง ของปู่นะครับ น้ำนี้ที่ น้ำมาเดี๋ยวน้ำก็ใสนะอีกไม่นานนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังบ้านนะเราได้ยินว่าทำคอกไก่กันนะครับผม เดี๋ยวมาดูนี่ นี่ครับอืม น้ำเยอะเลยนะครับผม น้ำเยอะมากครับอัปเดต ตอนนี้ถ้าน้ำใสนี่ก็ถือว่าจะโอเคเลยนะครับตอนนี้น้ำยัง ขุ่นเพราะว่าเป็นฝนแรกนะครับผม สวยงามมาก ตามที่โครงการ ลุงเขาแผนไว้นะฮะ ก็มีถนนรอบ โอ้ยถ้าว่าทำได้นี่อาจจะมาปลูกต้นไม้ฝั่งนี้ให้สวยนะครับ ส่วนต้นหญ้าหญ้าเนเปียเนาะ ก็ขึ้นสูงแล้วนะฮะ แต่ที่นี่ ลุงจะปลูกหน่อไม้ไว้ด้วยนะครับ ต้นไม้ก็ปลูกไว้ตั้งเยอะนะครับผม นี่ครับมาดูอัปเดตข้างของนี่เขามาปลูกไผ่ เห็นไหมเขาไม่ปลูกไผ่ด้วยนะฮะอันนี้คือปลูกไผ่นะฮะ ที่เขามาปลูกนะครับผม นี่ออกหน่อ ออกนี่แหละฮะออกไอ ออกไอกิ่งแล้วฮะออกกิ่งแล้วเขามาปลูกไว้นะฮะ นี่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  เขาปลูกไผ่กันปลูกไผ่กันตรงนู้นเลยฮะกัน คลองซุดนะครับแล้วก็ตกคือกันมันเป็นตกแต่ง อย่างนั้น ไปดูอัปเดตใต้สะพานด้วย นะครับผม นี่ฮะน้ำ สูน้ำยังไม่เขียวนะครับถ้าน้ำเขียว น้ำใสธรรมดาน้ำวังนี้จะใสมากนะครับ ตอนนี้น้ำโอ้โหใช้ได้เลยครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับผมตรง ตรงนี้น้ำถึงใต้ตีนตีนสะพานแล้วนะตีนสะพานแล้ว แล้วก็ฝั่งโน้นก็ น้ำถึงถึงถึงฝายแล้วนะครับฝายแล้ว ว่าเออเป็น เพราะน้ำระดับน้ำนี่จะขึ้นอยู่อีกประมาณเอ่อ อยู่อีกประมาณ อีกเกือบห้าสิบเซนนะครับสูงมากนะฮะแต่ตอนนี้เขาปลูกไผ่ กันอ่า กันพังนะฮะกันพังโอ้นี่ เขาจะมาปลูกเพิ่มนะฮะยังขุดไว้อยู่นะครับอืม ก็จะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็อัปเดต ที่ข้างองค์ปู่นะครับตอนนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับด่วนจี ไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับผม ได้ยินได้ยินเสียงเสียงพุ่งแว่วๆแล้วนะ ทำข้อไก่อยู่ตรงตรงโน้นนะครับผม มีไก่ขันด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ